ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของนะครับการอธิบายดวงดาวตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์ไปจนถึงดาวพระเกตเลยนะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีเมษนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระอังคารเราจะเรียกว่าตนุ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้ใดๆเลยนะหรือมีนิดหน่อยนะครับนะก็จะมีการเปิดสอนคอร์สใหม่นะครับในเดือนพฤศจิกาเนาะตรงกับวันอาทิตย์นะครับเรียนทุกวันอาทิตย์เลยนะก็เริ่มวันที่นะครับ5นะครับพฤศจิกายนปี66นะครับสอนโดยนะครับอาจารย์นุ่นและก็อาจารย์กันนะครับนะแล้วก็ที่ปรึกษาอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับนะเดือนละ 1,000 บาทนะครับเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเนาะของทุกวันอาทิตย์หลักสูตร6เดือนเดือนละ 1,000 นะมีเรียนทั้งในออนไลน์นะครับแล้วก็มีเรียนที่ชั้นเรียนเนี่ยมาเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนาแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะครับ นะมีแค่เรียนออนไลน์เฉยๆนะครับท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับนะครับในช่วงของเดือนนี้ดาวพระอังคารไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวของเจ้าชะตาว่าจะเกิดเรื่องนั้นนะแต่การขยายเฉพาะตัวบุคคลเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยดวงกำเนิดของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการบอกละเอียดเข้าไปอีกว่าคุณจะเจอเรื่องนี้นะแต่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ต้องมีการอ่านดาวกระทบอ่านทักษะออบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าหลักๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดาวพระอังคารในช่วงของเดือนนี้ท่านจะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพิจิก เราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดั่งใจ นะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บหรือสุขภาพหรือการโยกย้ายการเดินทางนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่ นะครับ14ตัวเราเองไปสถิตอยู่ในราศีตุล เราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ของการตัดสินใจแสดงว่าตัวเราเองเนี่ยเข้าหาคนอื่นแล้ว การที่เราเข้าหาคนอื่นก็ต้องอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีธุรกิจธุรกรรมหรือมีเป้าหมายอะไรยังไงนะครับพยายามเข้าไปในลักษณะของประนีประนอมเข้าไปในลักษณะของอ่อนผ่อนตาม นะพยายามรับข้อเสนอลักษณะต่างๆนะอย่าเพิ่งตัดสินใจไม่ว่าเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เนาะนะเพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีดาวเดิมตั้งรับนะฮะซึ่งเป็นการบอกเฉพาะคุณคนเดียวแต่ดาวจรเนี่ยเขามาบอกในลักษณะว่า ลักษณะยืดหยุ่นนะครับในลักษณะแบบว่า เวลาคุยหรือเจรจาหรือเข้าหาอะไรพยายาม เรียนรู้ที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันดีที่สุดเหมือนเราเนี่ยเจอปัญหาอะไรเข้ามาก็สุดแท้แต่นะเราเนี่ยแทนที่จะไปโวยวายโวกเวกนู่นนี่นั่นไม่เราเอาใหม่ เราคิดว่าเฮ้ยเขามีปัญหาอะไรเหมือนเราจะเข้าไปแก้ไข ไปตอบโจทย์นะครับความต้องการของเขาในลักษณะต่างๆถ้าเป็นเรื่องธุรกิจการค้าก็ถือว่าดีนะเราจะได้ใจลูกค้าถ้าเป็นคนใกล้ชิด นะครับเป็นมิตรสหายเป็นลูกเต้าเป็นพี่น้องหรือเป็นใครก็แล้วแต่นะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรายอมที่จะเข้าใจเขานะครับในมุมที่เขาจะเป็นในลักษณะอย่างเงี้ยเขาถือว่าให้ผลดีนะแต่ถ้าเกิดว่าทำตรงกันข้ามมันก็จะ เป็นในลักษณะที่ว่า ไม่ให้คุณกระดวงชะตามันก็จะมีปัญหาอะไรกันต่างๆนะยิ่งถ้าเกิดว่ามีดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีนะครับก็จะส่งผลให้ดาวเจริญมรณะเนี่ยที่เป็นกาลกินีเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนของคู่สัญญานั่นก็หมายความว่า นะครับมันจะเกิดความเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังหรือไม่ได้ดังใจนะครับก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตัวดีที่สุดนะถ้าเกิดว่ามีดาวพระอังคารเนี่ยที่เป็นตนุรักเราด้วยเป็นดาวเจริญมรณะด้วยและเป็นกาลกินีด้วยเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ให้ผลดี นะครับกับเราเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาหรือเพศตรงข้ามนะครับก็พยายามดูตัวเองอะนะว่านะครับเสียเปรียบไหมถ้าเสียเปรียบก็อยู่ห่างๆนะแต่ถ้าเกิดได้เปรียบก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะดาวพระอังคารนะครับก็สถิตนะครับในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะแล้วได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี นะ เขาเรียกว่านะครับย้ายไปในวันที่15จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 14:15 น.การที่ตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ยและเป็นเกษตรส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะสนใจหรือใส่ใจนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของความเชื่อศาสนามูเตลูอันนี้ส่วนหนึ่งนะบางคนก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมอะไรก็ว่ากันไป นะหรือเคลียร์ปัญหานะครับเรื่องต่างๆที่มันสุมเรื่องที่มันทุกข์เรื่องที่มันเครียดเนี่ยเรื่องที่มันทำให้เราทุกข์ใจเนี่ยมันสามารถคลี่คลาย นะปัญหาต่างๆไปได้และจะเป็นช่วงที่เราดวงค่อนข้างจะแข็งแคล้วคลาดนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาในกรณีที่ นะครับไม่ได้เป็นกาลกินี นะก็ค่อนข้างที่จะ มุทรุดุดันแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีแต่ถ้าเป็นกาลกินีมันจะตรงข้ามกันเลย นะถ้าเกิดว่าเรามีดาวพระอังคารเป็นกาลกินีคำว่าพินทุบาทจะมาทันทีเลย นะพินทุก็แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนะครับเรามีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับเพราะว่าคนจะเอาเปรียบเราในลักษณะต่างๆและไม่ใช่ใครเราไอ้คนใกล้ชิดไอ้คนที่รู้จักทางหนีทีไล่เราดีรู้ไส้รู้พุงเราเนี่ยนะไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่เนี่ยพวกนี้แหละเจ็บแสบถึงทรวง นะเขาเรียกว่าจะแพ้ทางคนที่นะครับรู้จักกันนะครับเวลาดาวนะครับพระอังคารที่เป็นพินทุบาทเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเองอ่อนแรงจะส่งผลให้เราเองเนี่ย นะครับกำลังใจไม่ค่อยจะฮึกเหิมนะหรือออกแนวประมาณว่าไม่ค่อยมั่นใจ หยาดหยาดกลัวกลัวขี้ขลาดออกแนวประมาณนี้เลยนะก็ให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะแต่ถ้าเกิดขี้ขลาดในมุมดีก็คือว่า นะครับเราไม่ประมาท อะไรที่เราไม่มั่นใจให้เราคิดอย่างนี้ดีกว่านะครับนะแต่แน่นอนครับถ้าเป็นกาลกินีก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่เราให้ซุ่มตัวเงียบๆนะครับแล้วก็พยายามที่อย่าไปมีปากมีเสียงจะดีกว่านะครับเพราะว่าคนค่อนข้างจะเอาเปรียบเราเยอะนะช่วงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระอังคารนะฮะที่อยู่ในราศีพิจิก นะครับ15เนี่ย ถึง19ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะเราจะเรียกว่าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับวันที่20จนถึง30อันนี้ดีหน่อยเข้าราชาฤกษ์จะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่านะครับเฮงอยู่นะครับอ่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์นะครับเราจะเรียกว่าภุปปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ นะครับสิ่งใหม่ๆโอเค1ถึง16ไม่ได้เสียหายอะไรเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับก็แสดงว่าร่วมงานนะครับกับคนอื่นได้ดีร่วมงานกับลูกน้องบุตรหลานลูกหลานนะครับหรือเกี่ยวเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์นะครับที่คิดเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานะครับต่างๆอาจจะขยายสาขาหรือไปเรียนรู้งานหรืออะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันต้องมีการร่วมมือกันเพราะมันไปแสดงผลในเรื่องของปัตตนิ นะครับก็คืออาจจะมีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมานะครับหรือรับความคิดเห็นจากบุตรบริวารลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะครับนะก็จะค่อนข้างจะคลุกคลีกับบุตรบริวารลูกน้องพอสมควรนะครับนะเกี่ยวเรื่องงานนะถ้าเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับปุตตะปัตตานิก็จะหมายถึงเริ่มมีรักครั้งใหม่หรือเริ่มถูกอกถูกใจหรือเริ่มจะเจอคนที่ถูกสเปคอะไรก็ว่ากันไปนะในกรณีที่เป็นทักษะที่ดี นะครับและไม่มีดาวศัตรูตั้งรับแต่ถ้าเกิดว่าเอาละเป็นกาลกินีและมีดาวศัตรูตั้งรับพบเรือนแย่ๆก็อันนี้ก็อาจจะยุ่งคนเข้ามาก็นะครับอาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นก็ให้ดูกันดีๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีตุล1-6เสวยเทวีฤกษ์นะครับ 7 ถึง 16 เข้าเพชฌฆาตฤกษ์การตัดสินใจนะครับวันที่ 4 จนถึงวันที่ 6 เนี่ยเราจะเข้านวางปุเอกนะครับเทวีฤกษ์ทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าปังปุริเยเปปุริยังเลยนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นในวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 ที่เราจะเข้านวางพิครุฑเท่านั้นเองนะครับนะ เอาละนะฮะหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีดาวเจ้าเรือนปุตตะตกมรณะแล้วนะครับในช่วงของวันที่ 17นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 15:06 น.คำว่าปุตตะตกมรณะเนี่ยเขาเรียกว่าการริเริ่ม หรือการลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ให้เบรกไว้ก่อนนะครับมีเกณฑ์ที่เราจะประมาทเลินเล่อนะครับหรือรู้เท่าไม่ถึงการนะครับคำว่าปุตตะตกมรณะเนี่ยเขา บอกว่านะครับจะลงทุนหรือทำอะไรมันมีเกณฑ์ที่จะขาดทุนนะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องของบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับนิดนึงที่อาจจะทำให้เราเองเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับและยิ่ง มีลูกน้องที่ค่อนข้างที่จะนะครับโออาฟุ่มเฟือยหรือยกตนข่มท่านอันนี้ก็จะสร้างปัญหานะครับอาจจะมีปัญหาถึงขั้นที่ว่าคู่สัญญาเราอาจจะแคนเซิลงานเลยก็ได้นะครับถ้าเราเจอ นะครับลูกน้องที่ค่อนข้างที่จะออกแนวอวดตัวหน่อยเนี่ยให้เรามาระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ นะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีพิจิก 17ถึง30นะครับ 15:06 น. 17ถึง20เนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ตัดสินใจ 21ถึง30เนี่ยเข้าราชาฤกษ์ นะเป็นฤกษ์สะดวกสบายนะครับวันที่ 30 เราจะเข้านวางปูเอกทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีนะในลักษณะเคลียร์ปัญหาต่างๆจะดีนะเพราะไปแสดงผลในเรือนมรณะเนี่ยนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะครับถึงแม้จะเข้านวางปูเอกก็เถอะนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะฮะดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาว connection ดาวคนหมู่มากดาวพี่น้องท้องเดียวกันดาวโซเชียลดาวเดินทางนะครับการพบปะการเข้าหา นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกัน นะเราจะเรียกว่าภพอลินะครับอลิเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซินะครับดาวเจ้าเรือนสหชะเนี่ยนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับในช่วงของวันที่1นะไปจนถึงวันที่23เวลา 15:56 น.สหชะตกมรณะ คำว่าสหชะตกมรณะเนี่ยมันแปลว่า นะครับเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดสังคมคนหมู่มากไม่ให้คุณ นะครับนะพยายามอย่าพิมพ์อย่าเม้มหรือแสดงความคิดเห็นอะไรที่คนหมู่มากเขาแคร์ นะครับและพยายามระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาการสื่อสารเพราะอาจจะทำให้เสียเพื่อนหรืออาจจะทำให้เราเสียนะครับคนที่เป็นมิตรกับเราก็ได้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ละเอียดอ่อนพอสมควรนะครับให้ระมัดระวังนิดนึงการสื่อสารนี่ถือว่าสำคัญเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษในช่วงของนะครับเดือนนี้นะครับดาวไปกองในเรือนมรณะเยอะนะก็ยังคงหนีไม่พ้นในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับบางคนเนี่ยหนึ่งในนี้มีดาวอายุ จรนะฮะตกมรณะก็จะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วตำแหน่งเนี้ยก็จะเป็นแถวช่วงท่อนล่าง ช่วงมดลูกนะครับช่วงหน้าท้องนะครับช่วงเนี่ย ไอประมาณตั้งแต่อวัยวะเพศลงไปนะครับอันนี้ใต้สะดือลงไปก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับนะเกี่ยวระบบขับถ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ นะ นะก็ไม่ค่อยจะดีนะดาวพุธนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับถ้าบังเอิญเรามีดาวพระพุธเนี่ยเป็นการกินีนะครับจรในช่วงนี้นะครับเราก็แปลว่าอริวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ นะครับเกี่ยวเรื่องอะไรบ้างเรื่องบุตรหลานบ้างเกี่ยวกับตัวเราบ้างเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องไม่ได้ดั่งใจบ้างเรื่องการปกครองบ้าง นะเรื่องหนี้สินบ้างนะครับที่ ถาถมเข้ามาในลักษณะต่างๆก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมษจะเครียดนิดนึงในหลายๆเรื่องนะก็อยากจะให้ นะครับระมัดระวังไว้นิดนึงก็ถือว่าในช่วงของนะครับเดือนนี้นะครับชาวราศีเมษค่อนข้างจะอ่วมอรไทยผมมองว่าน่าจะอ่วมสุดในละใน12ราศีเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะต้องระมัดระวังดำเนินชีวิตอย่าให้ผิดพลาดนะครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม ที่ดาวเข้าเรือน แย่ๆค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เป็นดาวที่ค่อนข้างที่จะ เกี่ยวเรื่องของการสื่อสารการวางตัวการเข้าหาด้วยอะไรหลายอย่างนะก็อยากให้ระมัดระวังไว้นะครับนะดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีพิจิกนะครับ 1-2 เพชฌฆาตฤกษ์ตัดสินใจ 3-11 เนี่ยเข้าราชาฤกษ์สะดวกสบายนะครับ 12-23 เข้าสมโนฤกษ์นักบวชนะครับ แล้วก็วันที่ 10-11 เนี่ยเข้านวางปูเอกเหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆนะแล้วจุดที่ต้องระมัดระวังเลยไม่ควรจะทำอะไรเลยนะครับที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆก็ช่วงวันที่ 17 ถึง 20 เราจะเข้านวางพิษสุนัขมันมีโอกาสที่จะเข้าใจผิด กันได้ง่ายในหลายๆเรื่องนะครับหรือเรื่องผิดพลาดค่อนข้างจะเยอะนะอ่ะต่อไปนะครับดาวพฤหัสบดีก็มีดาวพฤหัสเนี่ยแหละที่ยังคงเป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวราศีเมษอยู่ นะครับ ดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่านะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือความสำเร็จความดีงามนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับวินาศก็แปลว่ากักขังจองจำ ความไม่ดีต่างๆนะครับการขาดทุนการล้มละลาย นะใส่ร้ายป้ายสีคำว่าวินาศนะต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะครับเอาละในมุมดีก่อนนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับมาได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ไม่มีดาวราหูมาข้องแวะด้วยส่งผลทำให้ชาวราศีเมษนะครับยังคงมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันในลักษณะต่างๆนะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตในลักษณะต่างๆได้เลยนะดาวเจ้าเรือนสุภะไปสัมพันธ์นะครับกับตนุนะครับในเรือนตนุนะในเรือนราศีเมษเนี่ย ก็ส่งผลเรื่องโอกาสเรามีอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับถ้ามีดาวดีตั้งรับก็ถือว่าให้คุณ นะถ้ามีดาวยุ่งยุ่งวุ่นอันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เช่นกันนะครับในมุมดีดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยก็ถือว่าเป็นโชคของราชาแต่ ถ้าบังเอิญปีนี้มีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีอันนี้หนักเลยนะเพราะนอกจากคำว่ามาจากภพวินาศแล้วยังเข้าเกณฑ์คาดไขของชาวประเภทปัสสาวะเกณฑ์ นะเขาเรียกว่าเกณฑ์สัตว์สี่เท้านะถ้ามีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรเนี่ยอันนี้จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกับวิถีชีวิตพอสมควรนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการหักหลัง หลอกใช้โอ้โหหลายอย่างนะถ้าเป็นกาลกินีถือว่า ไม่ให้คุณนะครับกับชาวราศีเมษแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ถือว่าให้คุณนะครับในกรณีที่เป็นดาวภพเรือนหนึ่งดีภพหนึ่งเสียเนี่ยเราจะดูที่ทักษะ นะถ้าทักษะไม่เป็นกาลกินีก็ถือว่าจะออกภพสุภะมากกว่า นะครับก็จะให้ผลดีนะก็ในเรื่องของโอกาสต่างๆชาวราศีเมษก็ยังคงได้อยู่เนืองๆนะครับแต่ปัญหาก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมนะครับนะดาวพฤหัสก็ยังคงนะครับเดินถอยหลังอยู่แต่ยังเข้าฤกษ์ดีเขาเรียกว่าเข้าฤกษ์มหัทธโนแห่งฤกษ์ นะฤกษ์เศรษฐีใหญ่แต่การที่เดินถอยหลังเนี่ยส่งผลให้ นะครับ เขาเรียกว่าสิ่งที่คิดมันไม่เสถียรนะครับมันเดินหน้าถอยหลัง มันไม่นิ่งอ่ะมันสวิงอ่ะ อะไรประมาณนี้หาข้อสรุปลงตัวยังไม่ค่อยได้นะฮะมันออกแนวประมาณนี้นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินรายได้กระแสเงินสดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คู่ครองหรือแฟนก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ก็ไม่ค่อยโอเคนะครับนะดาวการเงินก็ตกอยู่ในเรือนของอลิ นะครับนะอยู่ในเรือนของอลินะครับนะตั้งแต่วันที่3ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 16:59 น.เอาละไอ้ภพเรือนเนี่ยมันเสียอยู่แล้วอลินะแต่มันดีตรงที่ว่ามันได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะถ้าเกิดเราเข้าไปเคลียร์ปัญหาในลักษณะต่างๆหรือการแผนนะครับวางแผนเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองอะไรก็ถือว่าไอ้มุมดีมันโอเคแต่ไอ้เรื่องเหนื่อยเนี่ยมันเหนื่อยแน่ นะครับก็ลองพิจารณาดูนะบางทีก็จะหมดเงินไปกับการลงทุนทำนู่นทำนี่นะผมจะยุเลยนะครับถ้าเกิดว่าดาวมันไม่อยู่ในกองมรณะเยอะขนาดนี้ นะครับถ้ามันอยู่ในราศีธนูเนี่ยว่าโอเคทำได้นะแต่ว่าไอ้ตอนนี้ มันก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เนาะดาวมันอยู่ในภพเรือนที่ทั้งอริทั้งมรณะอะไรประมาณนี้มันปัญหามันยุ่งยุ่งแนะนำว่าอยู่เฉยๆดีกว่านะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยจะทำอะไรยังไงในช่วงนี้ นะครับถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตัวไม่มีปัญหาไปได้แต่ถ้าเกิดเราแข็งหรือว่าอะไรประมาณนี้โอ้ยุ่งยุ่งเลยล่ะ นะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนปัตตนิเนาะปัตตนิก็แปลว่าคู่สัญญาคู่ครองแฟนอริอีกนะก็แสดงว่าปัญหาต่างๆถ้าเกี่ยวเรื่องของธุรกิจการค้าเนี่ยนะเราก็ได้ลูกค้าที่เขาไม่พร้อมสภาวะการเงินไม่ดี นะติดแล้วติดอีกทวงเท่าไหร่ก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนยังช็อตอยู่ยังลำบากอยู่เนี่ยจะเจออย่างเงี้ย มันจะเจอวนๆอยู่ตรงเนี้ย นะแต่ก็เอาละในมุมเราถามไถ่อะไรประมาณนี้เราก็จะได้รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรก็จะได้วางแผน นะครับอะไรที่ช่วยเหลือกันได้เราก็จะได้ช่วยเหลือนะอะไรที่มัน อะไรโอเวอร์ไปนะครับหรืออะไรที่มัน เกินไปเยอะอะไรก็จะได้ตบเข้ามาให้แบบว่าอยู่ในทิศทางเดียวกัน นะครับก็เป็นช่วงที่ต้องบริหารเรื่องเงินดีแล้วก็ต้องบริหารเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาด้วยต้องดูนะส่วนในเรื่องของความรักก็เป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้กันนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่วัดใจค่อนข้างเยอะนะ บางทีไปจีบหนุ่มจีบสาวเนี่ยเจอวัดใจไปดูหนัง ฟักไหมออกไหมไปกินข้าวฟักไหมออกไหมเนี่ยช่วงนี้ชาวราศีเมษจะเจอเยอะนะเขาเรียกว่าจุดวัดใจถ้าเกี่ยวเรื่องของการงานเขาก็จะดูว่าจะร่วมงานกัน สปอร์ตไหมอะไรไหม ตรงมาตรงไปไหมเนี่ยออกแนวประมาณนี้เพราะอะไรที่ว่าดาวเป็นอุดมเกณฑ์ไง ถ้าไม่ได้เป็นอุดมเกณฑ์นี่คือปิดประตูเลย คือ เลิกคบ <laughs> แต่มันเป็นอุดมเกณฑ์ไงมันก็ต้องมีการวัดใจอะไรกันหน่อยนะก็พิจารณาดูนะครับนะ ดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีกันนะครับนะ4ถึง12เนี่ยเข้าโจโลเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิง นะครับวันที่13จนถึงวันที่25เข้าภูมิปโรโรคเขาเรียกว่าเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับนะวันที่26ถึง30เข้าเทสาตีฤกษ์เดินทางท่องเที่ยว จุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่6จนถึงวันที่9นะว่าเราจะเข้านวางนะครับพิษหน้าช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องความรักและการเงินนะดังไงระมัดระวังหน่อยนะครับ วันที่23ถึง25เราจะเข้านวางปลูกเอกนะครับเสวยภูมิปโรอาจช่วงนั้นดีนะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาถือว่า ผ่านนะครับนะต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับนะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังคงดีอยู่นะดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังฝากผีฝากไข้ได้นะครับนะ เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกรรมะไปลาภะงานยังมากงานยังเยอะงานยังดกอยู่นะครับและดาวพระศุกร์ก็ย้ายไปแล้ว นะครับนะตั้งแต่วันที่3นะย้ายไปแล้วก็ถือว่าโอเคเพราะจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ1ถึง2ไง3ย้าย ก็ถือว่า ไม่มีดาวศัตรูหรือเส้นศัตรูเล็งแล้วนะเกี่ยวเรื่องงานเรื่องโอกาสเรื่องอะไรก็ยังคงมีอยู่นะครับก็พยายาม นะครับทำเต็มที่นะอะไรที่เราทำได้เราก็ทำอะไรที่เราทำไม่ได้ นะครับก็อาจจะต้องมีผู้ช่วยหรืออะไรประมาณนี้หรืออาจจะต้องนะคุยข้อตกลงอะไรให้มันชัดเจนนะอะไรที่แบบว่าไปตายเอาดาบหน้าหรือไปเสี่ยงเอาข้างหน้าเนี่ยอันเนี้ยนะครับต้อง <laughs> เบาๆลงหน่อยเพราะมันอาจจะเกิดยุ่งยุ่งวุ่นๆได้นะครับแต่แน่นอนครับ กัมมะลาภะนะฮะนะก็เรื่องของโอกาสเกี่ยวเรื่องงานเรายังคงมีอยู่เรื่อยๆนะครับเรายังคงได้เรื่อยๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะและยิ่งตอนนี้ดาวพระเสาร์ก็เดินปกติแล้วไม่มีการเดินถอยหลังแล้วนะครับเดินไปข้างหน้าปกติแล้วก็ส่งผลให้ดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับทำงานเต็มที่ให้คุณเต็มที่นะครับแล้วก็เสวยฤกษ์เทสาตีก็ตรงกับฤกษ์ของท่านนะครับนะเพราะท่านเองเป็นดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนของเทสาตีก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของการเข้าหา นะการติดต่อนะครับนะเพราะฤกษ์นี้เป็นฤกษ์คนหมู่มากฤกษ์มโหสถนะครับนะอ่ะก็ถือโอเคนะเอาละต่อไปดาวพระราหูนะฮะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าตกภพวินาศส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในลักษณะว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะอันนี้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะแล้วก็ลงทุนอะไรยังไงก็ดูให้ดี นะครับแล้วก็ลาภวินาศส่วนใหญ่จะถูกคนอื่นเขามาเบียดเบียนเนี่ยเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะถ้าเป็นในบ้านก็อาจจะคนที่บ้านอาจจะยุ่งยุ่งเราก็ต้องไปช่วยเหลืออะไรเงี้ยทำให้ทรัพย์สินเรายุ่งยุ่งวุ่นนะทางที่ดีก็อย่าให้ใครรู้เลยว่าเรามีหลักทรัพย์มีทรัพย์สินมีเงินมีทองมีเงินมีทองก็อยู่เฉยๆอย่าไปบอกใครนะเนี่ยอยู่ตรงนี้18 เดือน นะชาวราศีเมษเนี่ยมีทรัพย์สินมีเงินทองมีอะไรอ่ะไม่ต้องไปอวดไม่ต้องไปบอกใครอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะใครถามก็บอกไม่มีนะเราอาจจะมีนะแต่เราบอกไม่มีที่ว่าเราไม่มีเราไม่ได้โกหกนะคือเราไม่มีในส่วนที่จะให้เขายืมไง นะแต่เรามีไว้ใช้ของเราไงแต่เราไม่ได้มีแบบว่าให้คนอื่นยืม <laughs> เข้าใจไหมนะเราก็ไม่ได้โกหกนะเขาเรียกว่าเลี่ยงวลีนะอะไรประมาณนี้นะก็เรื่องเงินเรื่องทองเนาะถ้าคนรู้คนเขาก็จะมาช่วยใช้นะครับแล้วก็อะไรที่เป็น นะครับของเรานะก็พยายามคิดดีๆเพราะว่าในช่วงของ เดือนนี้ด้วยดาวพระศุกร์เล็งกับราหูเนี่ย นะมันจะยุ่งหน่อยเกี่ยวเรื่องเงินมันจะหลง นะคำว่าหลงเนี่ยบางทีนะถ้าเป็นเรื่องความรักก็เปย์จ่ายอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ระมัดระวังเพราะว่าดาวพระศุกร์ถ้าเป็นดาวเจ้าเรือนเงินดาวคู่ครองเนี่ยแล้วไปเล็งกับราหูอ่ะซึ่งคู่นี้เวลาเจอกันมันจะออกแนวลุ่มหลงขาดสตินะครับนะให้ระมัดระวังไว้จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะดาวพระราหูที่อยู่ในราศีมีนนะเอาล่ะ ย้ายไปก็ยังคงให้ผลดีอยู่ นะเพราะยังเข้านวามปู่เอกสมโนเลิกนะก็เป็นฤกษ์นักบวชก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะถึงแม้จะหลงก็ยังพอมีสติดึงได้อยู่ นะครับนะอ่ะ ต่อไปนะครับพระเกศนะ พระเกศเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินนะครับนะ ก็ตั้งแต่วันที่4ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 20:46 น.เสวย นะครับ4ถึง17เนี่ยเสวยเทสาตีเลิกเดินทางเลิกไปอยู่ไม่ติดที่นะ18ถึง30นี่เขาฤกษ์ดีภูมิปโล นะ29ถึง30นี่เข้านวางปู่เอกเลยทำอะไรช่วงนั้นถือว่าเฮงนะอยู่ในเรือนการเงินดาวพระเกศเป็นดาวเกี่ยวกับในเรื่องของวิญญาณธาตุนะครับก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือนั่นแหละสวดคาถาเงินเงินทองทองคาถาเงินล้านคาถาโชคลาภคาถาพระศรีวลีพระสังฆจายพระอุปคุตนะคาถาพระแม่รัศมีคาถาพระพิฆเนศ คาถาอะไรก็ได้ที่ลงท้ายด้วยลาโพลาภาอะไรเนี่ยที่เรียกเงินเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย นะท่องไปเลยนะครับก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมษนะครับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเงินเงินทองทองนะครับนะทำให้มันมีทำให้มันเป็นมันก็จะโอเคนะครับนะอ่ะนะครับนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนารวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอตสวัสดีครั บ ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ